พุทโธธัมโมสังโฆยะถาโหนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภินันทวรัตนังสิวเรมหาเถรังปามุทามิตุระโตอาปทาจาริโยอาปนามิตโสพุทธธรรมสังฆปูเสมิเงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลนองทองไหลมาเงินไหลนองทองไหลมาดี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 เฮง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 รวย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 นะครับนี่รอบที่สามเรียกว่ามหาโภควโห ขอให้ทุกท่านได้สมบัติจักรพรรดิเงินล้านนะครับกับในครั้งนี้ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภ วัดสันต้นเปาเวลามีกิจมีตาเลขที่วัดจะออกเสมอ
เอาแห้งแห้ง แห้งหน่อยแห้งหน่อย
เก้าเจ็ดและก็เจ็ดเก้านะครับบอกแล้วเด้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อ ใครจะไปล่าเด้อยกเว้นหมากับแมว ที่นั้นถูกโม นะครับเก้าเจ็ดออกสองเด้อก็มีนะเออว่าเขานี่คือเป็นไปได้โมทนาสาธุขณะนี้กองกฐินทานครบสามรอบแล้ว นะครับ มาถึงบริเวณหน้าวิหารถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะครับท่านเจ้าภาพสามารถนะครับตั้งซุ้มถ่ายรูปเป็นที่ระ